มาดูกันนะครับ สำหรับเทปนี้นะฮะ KastKing นะครับ maxsteel นะฮะ สำหรับ งานสายลุยทั้งหลายนะครับ นะสายสมบุกสมบันนะครับ สายลุยสายหวดนะฮะ สายเล่นแบบไม่ต้องทนุถนอมนะครับสายอึดนะครับสายถึกสายทนนะฮะ นะครับมาแล้วนะฮะมา review กันให้ดูแล้วนะครับ นะครับ KastKing นะฮะ maxsteel นะฮะ เป็นรอกปีเก่านะครับ เอามาเล่ากันใหม่นะฮะ ราคาน่าคบหานะครับราคาประหยัดนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะฮะมีสติกเกอร์นะครับ นะฮะทั่วๆไปนะครับของ KastKing นะฮะ มาดูตัวรอกกันเลยดีกว่า นะครับ นะฮะ spool เป็น long cast นะครับ สีออกเป็นดำเงานะฮะ นะครับให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นะครับสไตล์ KastKing นะครับ นะฮะ knob นะครับ เป็นพลาสติกนะฮะ จับกระชับมือดีนะฮะ นะครับหมุนก็ลื่นนะครับ นะฮะ ลาย roller นะครับ ยังเป็นรุ่นเดิมอยู่นะฮะ ก็คือไม่มีลักษณะที่เป็นกรวยนะครับให้สายแทงด้านซ้ายด้านขวานะฮะเป็นรูปทรงวงรีนะครับแนวตั้งนะฮะ นะครับ เดี๋ยวปรับคอ spool นิดนึงนะฮะ นะครับ ปรับเบรกไม่มีเสียงนะครับ นะครับรอกราคาประหยัดนะฮะของค่าย KastKing นะครับ maxsteel นะฮะ ปรับหน่วงไม่มีเสียงนะครับ สัญญาณเสียงปลาลากไม่มีนะฮะสายอึดสายถึกสายทนนะครับงานลุยๆนะครับงานใช้ไม่ต้องทนุถนอมไม่ต้องบรรยะบรรยังเลยนะฮะความลื่นนะครับ แค่กด free spool นะครับ spool หมุนแล้วนะฮะ นะครับ อ่าแม่เหล็กปรับอยู่ที่ระดับสามเดี๋ยวลองระดับศูนย์นะครับดูความลื่นก่อนนะครับ อ่าลื่นปลื้ดเลยนะฮะ สาย พี อี สอง พี อี สาม สายลุยสายงัดนะครับปลาช่อนนะฮะ ในป่าในหญ้าในดงนะครับ ปรับ แม่เหล็กมาที่ระดับห้านะฮะ อ่านี่แม่เหล็กระดับห้านะครับ KastKing เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นระบบเบรกแม่เหล็กนะ หน่วงที่หนักหน่วงมากนะครับนี่ระดับสิบเลยนะฮะ แต่ถ้าเราปรับระดับสิบเนี่ยหมุนมันจะหนืดๆมือนะครับแรงดูดมันมหาศาลมากนะฮะ นะครับถ้าปรับที่ระดับห้านะครับ นะฮะหมุนลื่นนะฮะ นะครับเปิดฝาฝั่งปรับหน่วงแม่เหล็กนะครับ กดนะฮะ แล้วบิดขึ้นนะครับ อ่านะฮะโอ้โหดูแม่เหล็กนะครับ บ้าบอคอแตกนะฮะให้มาสิบเม็ดนะครับถึงว่าเลยนะพลังหน่วงหนักมากนะครับสำหรับตระกูลพวก KastKing ทั้งหลายนะฮะ spool เป็นแบบแกนยาวนะครับ spool long cast นะฮะ ตัว spool เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันนะครับ ว่ากลไกภายในเป็นยังไงนะฮะ อ่ะตามเข้าไปดูกันเลยนะครับ ครับก็อย่างที่บอกไปนะฮะ นะครับ เป็นรอกที่ถูกออกแบบมาสำหรับสายหวดโดยเฉพาะนะฮะ สายนะครับ สายโหดๆนะฮะ สายอัดนะครับ สายหวดเปิดมือนะฮะ นะครับ สายทำระยะนะครับ อ่าเริ่มกันที่แขนหมุนก่อนนะครับ แขนหมุนเนี่ยอ่าถ้าใคร ซื้อมาแล้วชอบใช้นะครับ ก็ใช้ไปนะฮะใครไม่ชอบใช้ก็เปลี่ยนแขนหมุนใหม่นะครับ นะครับ เรื่องแขนหมุนนะฮะมาเป็นอลูมิเนียมนะครับ ปรับเบรกนะครับ เป็นวัสดุพลาสติกนะฮะ นะครับ ย้ำเกลียวทองเหลืองนะครับ นะฮะ นอกนั้นก็ในชุดนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนอกจากแหวนสปริงนะฮะ ทีนี้เรามาดูเรื่องผ้าเบรกกันก่อนนะครับผ้าเบรกที่ให้มาเนี่ยนะฮะ เป็นเทฟลอนนะครับ นะครับหนึ่งสองสามสามแผ่นนะฮะ แผ่นล่างสุดนะครับ เป็น เอช ที ร้อยนะฮะนี่เบอร์ร้อยนะครับนะครับ มีความหยาบนะฮะซึ่งให้พลังเบรกที่หนักหน่วงนะครับ แล้วก็ใต้เฟืองนะฮะมีอีกหนึ่งชิ้นนะครับ คือชิ้นนี้นะฮะ เป็น เอช ที ร้อยเหมือนกันนะครับ ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับ การกดต่างๆนะฮะ นะครับ นะครับ เป็นวัสดุสแตนเลสนะฮะ นะครับ ปุ่มปรับหน่วงนะครับ เป็นอลูมิเนียมนะครับ นะฮะตีโลโก้ KastKing นะครับ นะฮะลูกปืนคอเสานะครับสแตนเลสนะฮะ เฟืองขับนะครับ เฟืองไดนะฮะ ดูขนาดนะครับ โคตรโหดนะครับ ทั้งมีความหนานะฮะร่องเฟืองที่ลึกนะครับ นะฮะเป็นทองเหลืองเกรดดีนะฮะ นะครับหนามากนะครับ นะฮะเชื่อได้เลยว่ารอกตัวนี้อึดแน่นอนนะครับ ดูจากร่องเฟืองนะครับ ดูจากขนาดของฟันเฟืองนะฮะ นะครับ ถึงว่าเลยนะครับ เอามาลุยได้สบายนะฮะดู pinion นะครับ นะครับ pinion นี่เท่ากับรอกอาบูตกปลาหน้าดินเลยนะฮะ ตัวใหญ่มากนะครับ นะฮะ งานกัดกลึงเรียบร้อยนะครับ ไม่มีความคมนะฮะซึ่งเป็น คิว ซี ของ KastKing อยู่แล้วนะครับ งานพวกนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับ บาร์ยก pinion นะฮะเสริมเกือกม้าเหล็กมาด้วยนะครับ นะฮะลืมเรื่องความสึกนะครับ ความหลวมความคอนไปได้เลยใช้งานยาวๆนะครับ เสาได้นะครับ เป็นทองเหลืองนะฮะตันทั้งแท่งนะครับ วัสดุเกรดเดียวกับตัวเฟืองนะฮะ นะครับ อ่ามาต่อกันที่ชุดห้องเกียร์นะครับ นะฮะ ขาเตะนะฮะ เป็นโลหะนะครับไม่มีลูกปืนประคองพีเนียนนะครับ นะครับ บากดนะครับ เป็นแบบเหล็กนะฮะ นะครับครอบด้วยวัสดุ เทฟลอนอีกหนึ่งชั้นนะครับ บาเตะยาวนะฮะ นะครับยาวไปถึงด้านหลังนะครับข้ามมาฝั่งนี้นะครับ นะครับมีลูกปืน ประคองเสาได้ด้วยนะครับ นะฮะ ซึ่งดูแล้วเนี่ย รอกตัวนี้น่าจะให้มาเน้นที่ความแข็งแรงนะครับเน้นที่ลุยๆนะฮะงานหนักๆนะครับ อ่าต่อกันที่ฝาครอบห้องเครื่องนะครับ มีลูกปืนประคองพีเนียนนะฮะหนึ่งตลับนะครับที่สำคัญลูกปืนกันตีกลับนะฮะ เชื่อไหมว่า ให้มานะครับสิบเมตร นะฮะการกัน ถอยหลังนะครับการกันกลับที่แม่นยำนะครับการจับรอบที่แม่นยำนะฮะ ให้มาสิบเมตรหรือสิบพินเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะฮะ นะครับในเกรดแบบนี้นะครับในรอกราคาเกรดแบบนี้นะครับ ตัว spool เราคุยกันไปแล้วนะฮะ นะครับชุดแม่เหล็กเราคุยกันไปแล้วนะครับ นะฮะเป็นแนวทางนะครับสำหรับสายลุยสายโหดนะครับสายตีเปิดมือนะฮะ นะครับสายสมบุกสมบันสายไม่ต้องทนุถนอมนะครับสายตีแม่งอย่างเดียวนะฮะอัดอย่างเดียวนะครับตัวนี้แนะนำนะฮะ เล่นได้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวขอประกอบคืนก่อนนะครับ อ่าเป็นไงครับ ใครอยากเล่นอยากหานะครับ อยากสั่งมาใช้นะครับทักมาขอลิงก์ได้นะฮะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับไปซื้อกันเอาเองนะฮะ นะครับสายอึดสายถึกสายทนสายหวดสายอัดอย่างเดียวนะครับ นะครับ เมื่อถอดให้ดูนะฮะกลไกภายในนะครับ เติมน้ำมันแล้วนะฮะ ความลื่นนะครับ นะครับลื่นปลื้ดนะฮะ ไม่ติดเรื่อง surround เรื่องเสียงต่างๆนะครับหามาเล่นได้นะครับหามาลุยได้นะฮะใช้แบบไม่ต้องทนุถนอม ลุยกันอย่างเดียวนะครับสำหรับอ่า KastKing นะฮะ maxsteel ตัวนี้นะครับ นะครับตัวไม่ใหญ่นะฮะจับก็กระชับมือนะครับ นะฮะ นะครับ ความสวยงามรูปทรงลักษณะนะครับ นะฮะ ไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ตกยุคนะฮะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรอกปีเก่านะฮะแต่ยังน่าใช้อยู่นะครับด้วยราคาตอนนี้น่าคบหามากนะฮะ นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะฮะ นะครับสายลุยไม่ควรพลาดนะครับ แล้วพบกันใหม่เทปหน้านะครับสวัสดีครับ